สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่รายการคุยเวกข่าวนะครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่คณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราก่อนที่เราจะไปศึกษานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป สัมภาษณ์เพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าวันนี้เพื่อนๆมาในคณะนี้เพื่อนได้ความรู้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เลยครับ ครับนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันนะครับว่า เข้าไปในตึกคณะ วิศวกรรมศาสตร์นี้เพื่อนได้ความรู้อะไรบ้างครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปสัมภาษณ์เรามาถามก่อน น้องอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ จะเป็นวิศวะน้องได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ได้ก็ได้ความรู้ไปศึกษาด้านวิศวกรรมสาขาวิชาก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้กล้อง กล่องแล้วก็การดูมันนะคะ ว่า แล้วก็ได้ การ
ครับขอบคุณครับคุณมากเลย โอเคครับแล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์กันอีกสามคนนะครับ เดี๋ยวสามคนนี้ ขอสัมภาษณ์ทั้งสามคนเลยเนาะแล้วก็เริ่มจากคนแรกคนแรกคนแรกเรียงกันไปเลยนะเอาคนนี้ครับเมื่อกี้น้องเข้าไปในตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์น้องได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ก็ มันค่ะ เราก็ได้รู้ตัวเองว่าอยากเออสิ่งนี้มันเราเข้ากับตัวเองมากแค่ไหน แบบหลักสูตรการเรียนว่าเราสามารถเข้าไปเรียนในคณะนี้ได้หรือเปล่า
โอเคขอบคุณครับ คนที่สองครับ
การ เมื่อวานเป็นตั้งอยู่ที่เขากำลังใน
อ๋อโอเคเลยเอาไปคนสุดท้ายก็คนที่สามเปิดได้เพื่อนเลย
ความรู้เกี่ยวกับเอ่อสาขาวิชาต่างๆที่เราจะเข้าไปเรียน
อ่า โอเคครับก็เป็นคำตอบที่น้องตอบมาถูกใจเรื่องสองเลยนะครับ แต่ว่า ความรู้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้งสามคนแล้วก็ทั้งสี่คนนั่งเริ่มเริ่มตั้งแต่คนแรกเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณกันด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่า เราจะได้เราจะได้เจอกันอีกนะครับ ก็ขอบคุณครับ โอเคครับ ครับจากการที่เราได้ เมื่อกี้นะครับเราได้สัมภาษณ์แล้วก็เราก็ได้เดิน สำรวจหรือว่าเดินศึกษาตามซุ้มต่างๆนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเราก็ได้ความรู้อะไรบ้างครับพี่สีครับ
ได้ได้เห็นการทดลองของสาขาต่างๆ เช่นโยธา
อ่า
อะไรพวกนี้แหละค่ะ
ครับแล้วก็นั่นแหละครับการที่เราได้มาศึกษานี่ก็เป็นผลดีต่อเราครับเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็นำไป ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองได้นะครับก็รายการนี้ก็ขอจบการนำเสนอของรายการนี้ก่อนนะครับก็สัปดาห์ต่อไปพบกับรายการอะไรก็โปรดติดตาม ได้เลยนะครับพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ